เจ้าชายวิลเลียมยืนยันความจริงข้อนี้เท่านั้น การเป็นเจ้าชายนั้นคุ้มค่า เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมหน้า หก เปิดเผยรายได้ของสามีของเคท มิดเดิลตันในฐานะดยุคแห่งคอร์นวอลล์จำนวนเงินที่หลายคนอาจอิจฉา การเป็นเจ้าชายคุ้มไหม นี่เป็นคำถามที่หลายๆคนคงเคยถามตัวเองในสักวันหนึ่งในชีวิต หน้าที่ หก เพิ่งตอบสนองความอยากรู้อยากเห็นของเรา ตามรายงานที่เพื่อนร่วมงานของเราเห็น ดัชชีแห่งคอร์นวอลล์ที่ดินที่วิลเลียมสืบทอดมาจากพระราชบิดาของเขา กษัตริย์ชาลส์ที่สาม เมื่อเขาสวมมงกุฎในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสอง สร้างส่วนเกินทุนที่สามารถแจกจ่ายได้จำนวน ยี่สิบสามจุดหก ล้านปอนด์ ยี่สิบแปดจุดหนึ่ง ล้านยูโร จากการลงทุน อย่างเป็นทางการดัชชีเป็นที่ดินส่วนตัวที่วิลเลียม เคท มิดเดิลตัน และลูกๆสามคนอาศัยอยู่ระหว่างกิจกรรมนอกบ้านอย่างเป็นทางการ กิจกรรมการกุศลหรือส่วนตัว ที่ดินอันกว้างใหญ่นี้มีมูลค่ากว่าพันล้านดอลลาร์ ก่อตั้งในปี หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด โดยกษัตริย์เอ็ดเวิร์ดที่สามเพื่อเป็นเงินทุนแก่รัชทายาทจากรุ่นสู่รุ่น นับเป็นครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าชายวิลเลียมและครอบครัวของเขาได้รับประโยชน์จากส่วนเกินทั้งหมดของดัชชี ซึ่งก็คือเกือบ ยี่สิบแปด ล้านยูโร ปีที่แล้ว พอศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก แม้ว่าที่ดินจะสร้างผลรวมที่เทียบเคียงได้ แต่วิลเลียมได้รับมรดกดัชชีเพียงกลางปี แต่ก็ไม่สามารถรับผลกำไรได้เต็มจำนวน จากเงินที่สร้างขึ้นได้ ยี่สิบแปดจุดหนึ่ง ล้านยูโรดัชชีมีเงินเพียง แปด ล้านดอลลาร์สำหรับความต้องการเงินทุนหมุนเวียน เหลือ หกจุดแปด ล้านดอลลาร์สำหรับราชวงศ์ดยุคแห่งคอร์นวอลล์ ในเวลาเดียวกันกษัตริย์ชาลส์ได้รับเงิน สิบสาม ล้านดอลลาร์เป็นจำนวนมาก กล่าวโดยสรุป ที่ดินที่ครอบคลุมกว่า ยี่สิบ มณฑลและมีเป้าหมายเพื่อสนับสนุนชุมชนท้องถิ่น ดัชชีแห่งคอร์นวอลล์มีพื้นที่ประมาณ ห้า เฮกตาร์ แผ่กระจายไปทั่วสหราชอาณาจักร ครอบคลุมมากกว่า ยี่สิบ มณฑลตามรายงานปี สองพันยี่สิบสาม ครอบคลุมถึงฟาร์มที่อยู่อาศัยและพาณิชยกรรมตลอดจนป่าไม้แม่น้ำและเหมืองหิน ดัชชีได้รับการจัดการในลักษณะที่ยั่งยืนและมีศักยภาพทางการเงิน โดยมีความสนใจอย่างมากต่อชุมชนท้องถิ่น ดยุคแห่งคอร์นวอลล์สมัครใจจ่ายภาษีเงินได้จากส่วนเกินประจำปีหลังจากหักต้นทุนทางธุรกิจแล้ว อย่างไรก็ตามอสังหาริมทรัพย์ดังกล่าวได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล เนื่องจากไม่ใช่นิติบุคคลแยกต่างหาก